ในปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลมีจำนวนมากขึ้น จะดีแค่ไหนถ้าการวินิจฉัยอาการด้วยการเอ็กซเรย์ นี่คือเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิตอล FDR Nano การเคลื่อนที่สุดสะดวกด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง 90 กิโลกรัม กว้างเพียง 55 เซนติเมตร ไม่รวมมือจับ สะดวกในการเคลื่อนย้ายแม้ในที่แคบและเร่งด่วน พร้อม Free Spin and Slide Movement การเคลื่อนที่อิสระ จัดวางและปรับให้เหมาะกับการทำงานของแพทย์ได้ หน้าจอปรับหมุนได้ 180 องศา ย้ายตำแหน่งเอ็กซเรย์จากหน้าอกมาที่ช่วงท้อง ได้โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเครื่อง XCon Connection สามารถฉายรังสีแล้วปรากฏภาพได้ทันที รองรับการทำงานคู่กับแผ่นรับภาพ DEVO 2 เครื่องมือที่พัฒนามาเพื่อคุณ ให้ทุกสถานการณ์ฉุกเฉินผ่านพ้นไปได้